สวัสดีเพื่อนชาว Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ ไปเริ่มที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับผม เป็นข่าวแรกนะครับก็คือข่าวการต่อสัญญาฉบับของทางวิลเลียมซาลิบาครับอาร์เซนอลเนี่ยหวังว่าจะยื่นสัญญาให้กับวิลเลียมซาลิบาจากที่แต่เดิมนักเตะรับอยู่ สี่แสน ปอนด์เพิ่มเป็น สาม เท่าครับเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะตอนนี้เนี่ยนักเตะก็เหลือสัญญาอาร์เซนอลเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองครับผมหลังจบฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมองว่านักเตะนั้นเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีมอยากต่อสัญญาระยะยาวกับนักเตะแล้วอัดค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่จะต้องช็อกครับผมเพราะว่าโดนเอเย่นของตัวนักเตะผมเรียกร้องค่าเหนื่อยสูงเกินไปตอนนี้อาร์เซนอลก็พยายามที่จะถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็จะมีการพูดคุยอีกครั้งว่าจะสามารถประนีประนอมให้ทางฝ่ายตัวแทนของนักเตะนั้นยอมรับข้อเสนอของทางอาร์เซนอลได้หรือเปล่าเพราะ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยผมก็มองว่าอายุนักเตะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายยังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่การได้รับค่าเหนื่อยขนาดนี้ผมว่าสมน้ำสมเนื้อครับแต่เข้าใจดีครับผมตัวแทนของตัวนักเตะก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวนักเตะรวมถึงตัวเขาเองนะครับว่ามีข่าวลือว่าเอเย่นของตัวนักเตะนั้นอยากได้เงินกินเปล่าด้วยนะครับแล้วก็หากนักเตะนั้นไม่สามารถต่อสัญญาทางอาร์เซนอลได้ มีทีมอย่างทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผมสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะอย่างทางวิลเลียมซาลิบาไปครอบครอง อาร์เซนอลก็ถ้าโดนบีบจริงๆนะครับผมนักเตะไม่อยากอยู่ต่อก็ต้องยอมขายนะครับดีกว่าเสียฟรีในอนาคตครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวที่งงเหมือนเกินครับผมนักเตะก็บอกว่ามีความสุขดีกับทางอาร์เซนอลการเจรจาการต่อสัญญาเนี่ยก็ปล่อยหน้าที่ให้กับเอเย่นของเขาตัวแทนของเขาเป็นการพูดคุยกับทางสโมสรเองส่วนตัวเขาเนี่ยก็โฟกัสในการลงสนามนะครับ แต่สถานการณ์ณปัจจุบันครับนักเตะยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ยังคงเรียกความฟิตอยู่การย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเตะซัมเมอร์นี้ผมมองว่าโอกาสน่าจะมีไม่ค่อยมากครับผมขั้นตอนต่อไปก็คืออาร์เซนอลนั้นจะต้องใช้สาลิกาลิ้นทองครับผมโน้มน้าวจิตใจคุยกับตัวนักเตะนะครับบอกกับตัวนักเตะเลยครับว่าคุณเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีม หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันก็สมน้ำสมเนื้อนะอยู่ต่อได้หรือเปล่าแต่ถ้านักเตะไม่อยู่ต่อนะครับผมเอายังไงเสนอยังไงก็ไม่อยู่ต่อ ก็ต้องแยกทางจากกันโดยดีครับผมเพราะว่าดีกว่าไปล้างไว้นะครับยิ่งล้างไว้ช่วงเวลาในการหาตัวแทนนักเตะก็น่าจะน้อยลงไปอีกนะครับ หวังว่านักเตะอย่างทางวิลเลียมซาลิบานั้นจะฝากอนาคตกับทางอาร์เซนอลต่อไปนะครับ ไปสู่ข่าวอื่นกันบ้างครับผมข่าวคนนี้ก็คือข่าวนักเตะอย่างทางยูริเตลมันครับจากการรายงานของทางโรมาโน่นะครับผมยูริเตลมันนะครับออกมายืนยันชัดเจนครับว่าเขาเนี่ยจะย้ายออกจากทีมเลสเตอร์ซิตี้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้นั้นตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนักเตะเนี่ยก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นอาร์เซนอลพยายามติดต่อทาบทามหลายต่อหลายครั้งอยากดึงเข้ามาร่วมทีมแต่ก็โดนโกงค่าตัวค่าตัวก็แพงเกินไปครับตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่สัญญาจะหมดลงแล้วหลังจบฤดูกาลนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นสมใจอยากเลสเตอร์นะครับเลสเตอร์ไม่ได้เงินสักแดงเดียวไม่ได้เงินสักปอนด์เดียวครับตอนนี้อยู่ที่เยอรมันครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับการที่ทีมไหนเนี่ยอยากได้มิดฟิลด์ตรงกลางสนามแล้วก็เซ็นไปแบบฟรีๆแต่ก็ต้องไปอัดค่าเหนื่อยเอานะครับ แต่การตอนนี้ผมนักเตะนั้นก็ผ่อนพักร้อนอยู่นะครับยังไม่มีการตกลงย้ายไปร่วมทีมไหนอย่างเป็นทางการณขณะนี้ครับ สนใจไหมครับอยากได้หรือเปล่าครับอาร์เซนอลเป็นอาร์เซนอลทั่วโลกของเราอยากได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเราก็มีข่าวหนาหูว่าอยากได้ยูริเตลมันนะครับเมื่อมาดูจากผลงานของตัวนักเตะในฤดูกาลนี้ครับผม นักเตะอย่างทางยูริเตลมันก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักภายในทีมนะครับลงเล่นไปสามสิบเอ็ดเกมทำไปสามประตูกับสองแอสซิสต์นะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกในศึกเอฟเอคัพครับลงเล่นไปสองเกมในศึกคาราบาวคัพครับลงเล่นไปสี่เกมทำไปหนึ่งประตูตำแหน่งของตัวนักเตะครับผมเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางสนามนะครับเป็นมิดฟิลด์ box to box แล้วก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยรวมไปถึงมีออปชั่นเสริมเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วย ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมอายุไม่มากครับผมอายุยี่สิบหกปีนะครับ ใครอยากได้ก็ดึงไปแบบฟรีๆแล้วนะครับผมหลังจากที่ เลสเตอร์พยายาม ยื้อยุดฉุดลากไว้ว่าให้นักเตะนั้นช่วยทีมจนจบฤดูกาลพาทีมเลสเตอร์ซิตี้ รอดตกชั้นแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับก็จับตาดูสถานการณ์ของทางยูไนเต็ดมันให้ดีนะครับว่าตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นั้นนักเตะนั้นจะย้ายไปทีมไหนครับข่าวต่อมาผมก็เป็นข่าวที่เราจะต้องฟังหูไว้หูนะครับสื่อที่มีการรายงานข่าวตรงนี้ก็คือสื่ออย่างทาง Daily Mail จากคุณไซมอนโจนนะครับขอเปิดเผยว่านักเตะวัย ยี่สิบ ปีสัญชาติบราซิลอย่างทางมาคอส ลีโอนาโดนะครับจากสโมสรซานโตสได้รับความสนใจจากสโมสรแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลรวมไปถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยที่อยากจะคว้าตัวนักเตะอย่างทางลีโอนาโดมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้การยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้เป็นนักเตะสัญชาติบราซิลนะครับ อะไรเป็นนักเตะสัญชาติบราซิลเนี่ยสื่อก็มักจะจับมาโยงกับทางอาร์เซนอลอาร์เซนอลมีทางเอดูกัสปาเป็นทีมงานเป็นหัวหน้าในการบริหารจัดหานักเตะการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่ง ยี่สิบ ปีจากสโมสรซานโตสครับเมื่อมาดูจากโปรไฟล์ของตัวนักเตะนะครับผมอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรก็ถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าด้วยผมมองว่าข่าวตรงนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนิดนึงนะครับเพราะหากอาร์เซนอลเนี่ยอยากได้กองหน้าอยากได้ศูนย์หน้าน่าจะคว้านักเตะที่มีส่วนสูงที่มากกว่านี้ครับเพราะว่านักเตะตัวเล็กคล่องๆเนี่ยอาร์เซนอลมีหลายคนแล้วใช่ไหมครับมีบูโยซาก้ามีกาเบรียลเจซุสรวมไปถึงกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ด้วยหากจะคว้านักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยน่าจะเอาตัวสูงๆมากกว่าอย่างวลาโฮวิชนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีข่าวครับผมแต่ว่าพูดถึงว่าสไตล์การเล่นแล้วก็ส่วนสูงน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ โอ้ฟังหูไว้หูว่าผมสับข่าวของทางมาคอสเลโอนาร์โดนะครับข่าวต่อไปครับผมก็เป็นข่าวที่เราจะต้องฟังหูไว้หูเช่นเดียวกันครับวันนี้ข่าวหนักๆแน่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ก็เป็นสีสันของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีหลายทีมในเซเรียอาอิตาลีครับผมสนใจจะคว้าตัววิลเฟสกอนโตนะครับจากสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้ลีดส์ยูไนเต็ดก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฤดูกาลหน้าเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมจับตาดูสถานการณ์ของตัวนักเตะอย่างใกล้ๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมหลายทีมที่สนใจเนี่ยก็รอดูทีท่าของทางลีดส์ยูไนเต็ดว่าพร้อมขายนักเตะออกจากทีมไปหรือเปล่าหากขายอาร์เซนอลพร้อมแจมนะครับ ผลงานของตัวนักเตะในฤดูกาลนี้ครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกก่อนตกชั้นนะครับเล่นกับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยลงเล่นไปยี่สิบสี่เกมทำไปสองประตูสี่แอสซิสต์ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ฟอร์มร้อนแรงฟอร์มยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าลีดส์ยูไนเต็ดนั้นจะตกชั้นไปก็ตามนะครับนี่ก็ฟังหูไว้หูว่าผมข่าวตรงนี้นะฮะเพราะว่าสื่อที่มีการรายงานข่าวตรงนี้ก็เป็นสื่ออย่างทาง Sport Business ครับความน่าเชื่อถือยังคงไม่มากครับผมรอสื่อเจ้าใหญ่ๆเล่นข่าวตรงนี้ก่อนนะครับ จบจากประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะการต่อสัญญาของทางวิลเลียมซิลบาครับผมข่าวสุดท้ายนะครับผมก็เป็นข่าว ให้แฟนบอลทั่วโลกนะครับมาโหวตรางวัลเซฟยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้นะครับอาร์เซนอลก็ติดมาหนึ่งลูกครับผมก็คือลูกที่อารอนแรมสเดลเซฟลูกยิงของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลครับรางวัลตัวพลิกเกมตัวโจ๊กเกอร์นะครับผมลงมาเปลี่ยนเกมครับ Game Changer of the Season นะครับคนที่ได้รับเลือกเข้ามาจากทีมอาร์เซนอลก็คือลีดเนลสันในเกมพลิกนรกครับผมอาร์เซนอลโดนทางบอสมัตนำไปก่อน สองศูนย์ แล้วทางลีดเนลสันลงมาทำหนึ่งแอสซิสต์กับทำลูกประตูชัยในนาทีทดเจ็บนาทีบาปนาทีสุดท้ายครับ ก็ใครอยากร่วมโหวตก็สามารถเข้าไปโหวตรางวัลสองรางวัลนี้ได้นะครับรางวัลแรกก็คือรางวัลเซฟยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลรางวัลที่สองก็คือรางวัลนักเตะที่ลงมาเปลี่ยนแปลงเกมประจำฤดูกาลนะครับผม ก็โหวตกันได้ครับผม และถ้าเป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับผม